สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับ NOONENG อีกแล้วนะครับ ที่ทุกคนนะครับ เห็นผมแต่งตัวอย่างนี้ไม่ใช่ผมจะมาเดินห้างหรืออะไรนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาปีนเขานะครับ โอเคครับ ไปดูเขากันเลยครับ ก็นั่นแหละครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับ ภูเขาลูกนี้นะครับ ก็อยู่ที่ไร่เพื่อนผมนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือภูเขาลูกนี้ยังไม่มีการตรวจสอบหรือปีนป่ายนะครับ ซึ่งผมกับเพื่อนนะจะเป็นคนบุกเบิก การเดินครั้งนี้นะครับ ด้วยกันเราจะไปปักธงแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนแรกนะครับ ที่ขึ้นไป โอเคครับ เราจะไปขึ้นกันเลยครับ ไป โอเคครับเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับ ก็คือ จากที่ผมได้ฟังเพื่อนผมบอกนะครับว่าถ้าแต่งตัวไม่มิดชิดนะครับ มันจะมีผึ้งมาต่อยนะ ซึ่งผมรอโดนต่อยอยู่นะครับ ถ้าผมโดนผึ้งต่อยแล้วผมวิ่งลงมาเนี่ย ไม่รู้ว่าผมจะครบ 32 นะครับแต่ละก้อนนะครับก็คือ วิ่งลงมานั่นคือหัวแตกตายได้เลยนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นทุกคนก็ช่วยกันกดไลค์ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยก็ดี โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงหรือยังครับ
ยังไม่ถึงอีกหน่อยอีกหน่อย
ยังเหรอ ยังไม่ถึงนะ เราต้องเดินอ้อมไปฝั่งที่มันเป็นหลังเขานะครับ เพื่อให้เดินขึ้นง่ายนะ เพราะข้างหน้ามันจะเป็นหน้าผาแล้วเราจะขึ้นยากไปหน่อย ถ้าเราขึ้นทางหน้าผาเดี๋ยวตกมาตายอย่างเดียวนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงทางขึ้นไปสู่ภูเขาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เรามาดูทางขึ้นกันเลยนะครับ ทุกคนอาจจะเห็นจากกล้องนะครับ ว่ามันธรรมดานะครับ แต่ว่าผมมองจากตรงนี้เนี่ย ผมพูดได้คำเดียวเลยแล้วว่า ถ้าผมตกลงมาเนี่ย มันไม่คุ้มเท่าไหร่นัก แต่ว่าผมจะพยายาม save ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ เพื่ออะไรนะเหรอ <laughs> ผมก็ไม่รู้ครับไปครับ ถ้าพร้อมแล้วขึ้นกันเลยครับ จังหวะนี้นะครับก้าวมาก้าวแรกทำให้ผมรู้สึกได้ถึงความเหนื่อยล้า จากการ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ขึ้นมาประมาณ 20 เมตรแล้วนะครับ คือความสูงมันก็ยังไม่หมดนะ เราขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆ แต่ว่าอันตรายมากเลยครับทุกคน ดูจากหินแล้วก็น่าจะเป็นหินปูนนะครับ
ก้อนไหนแข็งแรงไม่แข็งแรงนี่เสี่ยงโชคนะครับ
จากที่ผมได้เรียนมาประมาณ 12-13 ปีนะครับ มันทำให้ผมได้รู้ว่าหินพวกนี้ มันจะเป็นหินแกรนิต หรือไม่ก็หินปูนสักอย่างนี่นะครับ <laughs> โอเค เราจะไม่พูดมาก เราจะขึ้นกันต่อเลยครับทุกคน เพื่อจุดหมายปลายทางที่สวยงาม เราจะไปกันเลย เป็นไงบ้างครับ โอเคครับ เส้นทางยังไม่จบ เพียงเท่านี้เราต้องไปกันต่อครับ อันนี้นะครับผม ขอแนะนำทุกคนนะครับ ถ้าไม่ได้มากับผู้ที่เคยขึ้นเป็นประจำหรือว่าผู้ที่เชี่ยวชาญแล้วครับ อย่ามานะครับ อันตรายจริงนะครับ ทุกคนลองมองไปข้างล่างนะครับ จากตรงกล้องนะทุกคนจะเห็นว่ามันไม่สูงเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมพูดตรงนี้เลยนะครับว่า วิววิวแล้วใจวิวแล้ว แต่ว่ามันยังไม่สุดนะครับ โอเค ถ้าใครอยากจะปีนนะครับ ก็ขอให้มีผู้เชี่ยวชาญที่เคยปีนแล้วปีนบ่อยๆอ่ะพามันไปโอเค เราจะไปกันต่อเลยทางนี้เหรอเพื่อน ทางไหนวะ
เออใช่ใช่ใช่
ไปโอเค เราจะไปกันเลย
ระวังนะระวังนะ
มีตัวอะไรวะเพื่อน
ใบไม้
ไปต่อได้ปะโอ้พระเจ้า น่าเชื่อว่าเราจะมาถึงจุดนี้ครับ ตอนนี้เราก็มาได้ถึงประมาณ ครึ่งทางแล้วครับเราจะไปกันต่อเลยครับทุกคนไป ตอนนี้เราก็ขึ้นมาได้ประมาณ 60% แล้วนะครับทุกคน ดูจาก ข้างบนนี้เราจะเห็นวิวได้ชัดเจนมากเลยครับ ต่อไปนี้ทางก็จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะมีแต่หินก้อนใหญ่ โอเค เราจะไม่ย่อท้อนะครับ ชีวิตคือการ อะไรกันทางหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้เหรอเพื่อน
ใช่ละ เอามิวนะ เดี๋ยวกูโยนไปให้
มาดิเฮ้ย
ไกลไปเหรอ อ้าว
น้ำเลยเฮียน้ำแทงขา มาคงโยนมาเลยเพื่อน
ไอ้สัส ไม่ได้ปักตรงนี้นะครับ
ไม่ได้ปักตรงนี้ครับ
มันปักเอง
ไหนต่อวะ
ข้างหน้านี่แหละ
ขึ้นไป
ให้กูนำไหมล่ะ
กูนำกันเนี่ย เฮีย สุดยังวะกูเดี๋ยวทางนู้นไปได้อยู่
ไปได้อยู่
ไปได้อยู่อ่ะ โอ้ทุกคน มันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากนะครับแล้วก็ ไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับเกือบจะยอดเขาสุด แล้วนะครับไป ร่มเย็นสบายดีนะครับแต่ว่าดูข้างล่างนะครับโอ้โห โอ้ Fucking shit.
โอ้พระเจ้า เหี้ยไม่เชื่อไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาถึงจุดนี้ว่ะ เฮ้ยไปเลย อันนี้ครับต้น หนามนะฮะหรือว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรต้นงิ้วอ่ะ โอ้โหตอนนี้ ยิ่ง ที่นี่คืออันนี้คือ เขาที่สูงที่สุดแล้วนะครับมันจะสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับมันอยู่เหลือแต่ข้างหน้านะฮะ ก็คือ ตามที่ทุกคนได้เห็นจากคลิปวิดีโอผ่านมานะครับก็คือมันจะสูง ก็สูงมากเลยไม่สูงเท่าไหร่หรอกแล้วสูงมาก
โอเค
แต่ว่าเรียบ เรามาถึงจุดที่เกือบที่จะสูงที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ ยังจะสามารถไปต่อได้อยู่อีก ระยะทางหนึ่งนะครับเพราะว่า ทางข้างล่างมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะทุรกันดารอะไรขนาดนั้นนะฮะมันสามารถเดินไปได้อยู่นะครับ โอเคครับเราจะเดินไปกันต่อเลยครับไป เฮียโคตรเยอะเลย
เบื้องหลังความสำเร็จนะครับ ต้องมีความลำบากอยู่นะครับ
ใช่ครับทุกคน โอเคครับทุกคนเราก็มาถึงจุดที่สูงที่สุดของภูเขาลูกนี้แล้วนะครับ โอเคครับ นับจากนี้ไปนะฮะจะเป็นนาทีแห่งประวัติศาสตร์ของการปีนเขาของผมนะครับเราจะมาปักธงเพื่อเป็น หลักฐานว่าเรามาพิชิตแล้วครับภูเขาลูกนี้โอเค ปักตรงไหนดีวะเพื่อนตรงนี้เลยแล้วกัน3 2โอ้ เชี่ยอุ้ยข้างล่างเป็นธงครับไอ้สัสดูครับธงของผม ได้ทำการปักเป็นที่เรียบร้อย โอเค แล้วก็ได้มาพิชิตภารกิจในวันนี้ เรียบร้อยแล้ว
จะให้สูงกว่านี้ก็ต้องปีนต้นไม้แล้วครับ
เราจะลงไปแล้วนะครับเพราะว่าบนนี้มัน สูงนะฮะมันจะวิวนะครับเดี๋ยวให้ดูวิวรอบๆนะครับโอเค ให้ดูข้างล่างนะเมื่อกี้เราถ่ายข้างล่างมานะครับ ข้างล่างกับข้างบน โอ เค การปีนเขาครั้งนี้นะครับมันทำให้ผมได้รู้ว่า ไอ้พวกฝรั่งแม่งบ้าจริงครับถ้าไม่บ้าจริงแม่งทำไม่ได้นะที่มันจะเป็นแบบปีนไปอยู่ภูเขาแล้วถ่ายรอบๆแล้วข้างล่างแม่งมีเหี้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย สุดจริงครับไอ้พวกฝรั่ง วันนี้กูเพิ่งรู้เนี่ยแหละว่าพวกมึงสุดจริง เฮ้ยแต่ว่าวันนี้เราก็มาทำ สำเร็จแล้วนะครับ กับการปีนเขาวันนี้โอเคคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ก่อนนะครับเพื่อเป็น กำลังใจให้ผม วันนี้นะครับถึงแม้ว้าจะวิ่งเร็วขนาดไหนแต่ว่าลาต้องชนะเพราะว่าลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้คงไม่มีแล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบาย เฮียไม่นึกว่าแม่งจะเห็นว่าโอ้สุดยอดละกูโอ้ภาคภูมิใจเหลือเกินภูเขาลูกนี้นะครับผมมาพิชิตแล้วนะครับ